มาครับผมอยู่ในเกม NewZ นะครับนะ Let's go โอ้ทางขวา2ตัวว่ะ หนีก่อนหนีก่อน อ้าวเพื่อนตาย นี่เพื่อนเราอยู่นี้เอ้ยมันอยู่นี้ตัวนึง สัตว์เอ้ยยิงไม่ตายเพื่อนเราออกไปแล้ว มาสิ รอดูครับผม เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ motherfucker วู้ฮู้เพื่อนเราออกเลยครับผม เรียบร้อยเป็นหนึ่งครับผม แม่งเก็บไปหมดเลย3ตัว ไอ้ที่มันโหดอยู่เนี่ยเก็บไป3เลย ถือว่าโหดโหดโหด เก็บไป3คนนะครับตรงนี้ เกลี้ยงเลยอ่ะ ตอนนี้ผมก็แบบว่า เดินสายฟาร์มของได้ชิวๆมั้งนะ quest อะไรวะ machete มีดไม่เอา quest M4 เยอะมากเลยอะ มีอะไรให้ฟาร์มไหมเนี่ย ผมว่าเมืองริมน้ำน่าจะเยอะ หมายถึงส้นตีนนะน่าจะเยอะ เก็บอาวุธเอาไว้ตีผีกัน มาลุ้นกัน ริมน้ำกี่ตัวริมน้ำกี่ตัวครับผม เพื่อนเราออกไปแล้วอะเซ็งเลย นั่นไงนั่นไง ฟาร์มอยู่นั้นเราก็ต้องไปทางนั้นนะผม แม่งมีคน มันตามเรามาแน่เลย มันมีเพื่อน มันได้ยินเสียงตีนผมไงเมื่อกี้ โหตรงนู้นตัวหนึ่ง ยังไงดีวะเนี่ย เอายังไงเอายังไงแต่เมื่อกี้ผมไม่ได้ยินเสียงตีมาโทษที ปักปักปักปั๊มยา ถ้ากูไปเก็บไอดอมนี่กูไม่น่ารอด อ้อมดีกว่าครับผม ไม่ต้องไปเสี่ยง อ้อมได้ก็อ้อมไป โอเคได้กล้องเทพละ หวังว่าคงไม่เจอตามทางนะ ไอตัวผู้หญิงตัวเมื่อกี้มันน่าจะดักผมครับแต่ผมไม่รู้มันอยู่ตรงไหน ซ้ายน่าจะเจอ ทางออกจากเมืองเนี่ยน่าจะเจอครับผม จะเจอตี้3หรือตี้2เรามาลุ้นกัน ถ้าตี้2ยังพอนะตี้3นี่ยากเลยอ่ะเดี๋ยวนี้เล่นโซโล่ยากครับผมตั้งแต่มันอัปเดตหัวควยแบบ ตี้3คนมาเนี่ยเฮี้ยมากเลย ตี้3มันเยอะไปคนเล่นโซโล่มันเล่นไม่ได้ โอ้โห2ตัว โหยิงกันยับเลยอะโหนกนู้น โหโหนกนู้นก็ยิงกันยับ มันยิงกันฝั่งนู้นว่ะคนดู เฮ้ยไม่ตาย มันบั๊กแล้วล่ะถ้างั้น ชิบหายแล้วแม็กล่วงไปเก็บแม็กก่อน เฮ้ยแล้วมันเดินได้ไงอ่ะ เอาโปรวะเนี่ย เอาเมื่อกี้ผมยิงไม่เข้าเฉยเลย แปลกๆทำตัวแปลกๆตัวนั้น มีคนไฟลุกด้วยว่ะ อ๋ออยู่ตรงนั้นตัวนึง เดี๋ยวเราจะยิงมันแล้วกัน เฮ้ยได้ลุ้นเว้ย เอาวะสอยไปตัวหนึ่งวะ โอ้ ไม่ตาย ข่วยเอ้ย